ข้านี่แหละฮองเฮาตัวแสบ หืม ฝ่าบาท มีเรื่องมีอยู่ว่า หลังจากหนุ่มแซ่เว่ยถูกกลุ่มของขอทานโยนร่างทิ้งลงน้ำ ร่างกายของเขาก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เขามุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงไปพบกับเศรษฐีนีสาวที่เชื้อเชิญเขามาร่วมเดินทาง หลังจากนั้นทำความคุ้นเคยกับเศรษฐีสาว จึงรู้ว่าแท้จริงแล้วนางเป็นบุตรเจ้าสำนักเทพเซียน เมื่อฟังนางเล่าความความจึงได้ทราบ เดิมทีในสายตาของเทของเซียนบนท้องนภาแล้ว มนุษย์ยังสู่สู้มดมิได้เลยด้วยซ้ำ เอ๋ แต่เขารู้ได้อย่างไรว่าเศรษฐีนีสาวผู้นี้เป็นคือปีศาจแปลงกายลงมา หืม แม่เศรษฐีนีเห็นว่าร่างกายของเขาสูงใหญ่กำยำจึงคิดจะลวงเขามาเป็นภูตปีศาจ นางสอนสิ่งต่างๆให้เขา ซึ่งล้วนแต่เป็นเดรัจฉานวิชาทั้งสิ้น หลังจากนั้นล่ะ หลังจากนั้น หลังจากนั้นข้าเองก็อยากรู้เหมือนกัน เจ้าไปเถอะ ข้าต้องอ่านบันทึกนักปราชญ์ให้จบก่อนจะถึงถึงจะนอนหลับได้ คืนนี้ข้าไม่ว่าง เจ้ามาวันหลังเหอะ ฝ่าบาท ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว พวกเจ้าพานายหญิงกลับตำหนักไปซะ ฝ่าบาท นายหญิง นายหญิงข้าน้อยน้อมกลับตำหนักเพคะ ฝ่าบาท ฝ่าบาท เล่ามาแล้วทำไมไม่เล่าให้จบ แล้วหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ท่านผู้เจ้าซู รูปแบบการเขียนนี้ไม่เคยพบเจอมาก่อนเลย ดูท่าน้องเย่จะ น้องเย่จะถูกอกถูกใจสำนวนของเจ้าเพื่อนตัวน้อยมากนี่เลยนะ แต่ว่าน้องเย่ก็รักษาสุขภาพด้วยนะ อ่านหนังสือจนดึกดื่นไม่ดีนะ แก่ง่ายเลยงานนี้ เอ่อ ท่านผู้เฒ่าซู ท่านยิ่งต้องระวังสุขภาพเลยนะ เฮ้อ เฮ้อ เข้าเรื่องเถอะ ท่านช่วยข้าถามเพื่อนนิรนามเรื่องชื่อเรื่องของเรื่องแนวนี้หน่อยได้หรือไม่ ไม่ว่าใช่เรื่องแนวกำลังภายในใช่หรือไม่ หรือว่าเป็นแนวเหนือจินตนาการกันแน่ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ใช่ทั้งหมดเลย หลายวันก่อนเพื่อนนิรนามเพื่อนตัวน้อยของเขาบอกข้าว่าเรื่องแนวนี้เรียกว่าวิถีกลับชาติมาเกิดน่ะ เจียงไง ว้าย เว่ยเจ๋อถัง หนังสือขายดี เว่ยเจ๋อถังหล่อสุดๆเลย เว่ยเจ๋อถัง หล่อจัง คัมภีร์วิถีเซียน เจียงเป่ย ฮ่าฮ่าฮ่า ดูนี่สิ คิดอะไร เอ๋ นี่เจ้าไปซื้อมาได้อย่างไรน่ะ ฮ่าฮ่า เขาคงไปกวาดซื้อมาจากตลาดมืดในราคาแพงลิ่วกว่าสิบเท่ากระมัง โอ๊ย มาช้าไปหน่อย เร็วหน่อยสิ เมืองหลวง เฮ้ย วันนี้จะวางขายกี่เล่มกัน ข้าอุตส่าห์ถ่อมาไกลตั้งนานเลยนะ คนเยอะจัง ดูเหมือนวันนี้จะซื้อไม่ทันแล้วล่ะ โอ้โห ฝีมือการเขียนของเพื่อนตัวน้อยนี่เยี่ยมจริงๆ ข้าอยากจะได้นางเป็นเมียจังเลย พี่ชาย ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ เฮ้เฮ้ ข้าก็เปลี่ยนรสนิยมเขาซะ ไอ้บ้า ฮึ จะหญิงหรือชายข้าก็เอาหมดละ เออ นี่พี่ชาย ให้ข้ายืมหนังสือเล่มนี้อ่านเป็นคนแรกได้หรือไม่ จริงๆแล้วข้ายังไม่เคยอ่านเลย ไม่ว่าจะเป็นเขียนอะไรบ้าง ไอ้บ้านนอกนี่ ก็ไม่รู้อีก ก็ได้ก็ได้ ข้าจะเล่าให้เจ้าฟังระหว่างรอต่อแถวแล้วกัน นี่มันเริ่มตั้งแต่เว่ยจือถังตายตอนต้นเรื่อง ชาติก่อนเว่ยจือถังเป็นคนธรรมดาทั่วไป หลังจากถูกคนฆ่าตายเขาก็กลับชาติมาเกิด โดยหวังอันสูงส่งของเขาก็ตามล่ามือสังหาร จบแล้วนะคะทุกคน ก็เสียงอาจจะคล้ายๆกันหน่อยนะทุกคน เพราะว่าลืมเสียงตัวละครค่ะ แต่ก็ที่จำได้แม่นๆนะคะ ก็จะเป็นเสียงของนางเอกของเรานะคะ แล้วก็เสียงฟาบาทค่ะ อันนี้ก็จะคือแบบจำได้นะ เพราะมันใช้เสียง layer ของเราเองนะคะ เสียง แต่จะบอกว่าเสียงของนางเอกเราใช้เสียงปกติของเราเลยนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละ มีการเบียดเสียดไปนิดหน่อยก็คือไม่เป็นไรนะคะทุกคน อ่ะ ก็ขอบคุณผู้ติดตาม หนึ่งร้อยห้าสิบหก คนด้วยนะคะ คือช่องเล็กๆของเราก็ตอนแรกว่าจะไม่ได้ทำจริงจังขนาดนี้นะคะ อืม เพราะว่าส่วนใหญ่จะเล่น TikTok นะคะทุกคน อ่ะ ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมมาติดตามนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย